สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาหาของอร่อยกันทานอีกแล้วนะคะ และนี่เราก็จะกินหลายอย่างมากๆเลยนะคะ อาจจะถ่ายมาไม่ครบนะคะ ไม่ว่าจะข้าวต้มทะเลนะคะก๋วยจั๊บทะเล แล้วก็ข้าวแห้งนะคะ และมีหมูสะเต๊ะอยู่หน้าร้านด้วยนะคะ ไปดูกันนะคะว่ามันจะน่ากินขนาดไหนของสดๆลวกกันสดๆ ทำกันใหม่ๆ ชามต่อชามกันเลยนะคะ ไปดูกันว่านี่ร้านอะไรร้านเด็ดในเมืองชลบุรีแน่นอนนะคะ ไปทานกันเลยจ้า
หมึกก็หมดแล้วเหรอ
ถึงข้าวสาร
หมูแดง ตรงนี้อีก150ครับพี่นัท
พิกัดร้านข้าวต้มเป็ดเจ๊กตงเจ้าเก่าหน้าเก๋งนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครมาชลบุรีในเมืองชลเลยนะคะ ก็มาทานกันได้ และร้านข้างหน้าร้านข้าวต้มก็จะมีหมูสะเต๊ะนะคะ เขาก็จะขายขั้นต่ำก็คือ105 บาทนะคะ ก็จะได้15 ไม้นะคะ เพื่อนๆ ก็มากินกันจุกๆแบบนี้กันเลย น้ำจิ้มข้นคลักนะคะ แล้วก็มี นี่ อาจาดนะคะ อาจาดน่ากินมากๆเลย จนลืมถ่ายชามของตัวเองนะคะ และนี่ก็เป็นก๋วยจั๊บของ ร้านนี้นะคะ มีทั้งข้าวต้ม มีก๋วยจั๊บข้าวแห้งด้วยนะคะ มีหลายเมนูมากๆเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ สนใจอยากจะมาทานก็มาได้นะคะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ด้วยนะคะ